ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมากับช่อง ChaChaaim นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวัน Father Day นะคะของที่อเมริกานะคะ เราก็เลยนะ ถือโอกาสนะคะออกมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ ก็เป็น brunch นะคะ ก็จะเป็นร้าน dwbistro นะคะ นี่ นี่นะคะ dwbistro แต่ว่าทางเข้าอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เป็นครั้งแรกเลย ไม่รู้ว่าร้านเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ Let's go.
That's okay.
นี่นี่ก็เป็นเมนูที่ร้านนะคะ เป็น brunch เมนูนะคะ เพราะว่าเรามากินช่วงกลางวันเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาสั่งอาหารกันนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีดีเจที่ร้านนะ เสียงก็เลยแบบดังมากนะคะ เชมก็จะสั่งเป็น eggbenedict นะคะทุกคน แล้ว you เอาอะไรคะ
เลือกระหว่างอ่าวาฟเฟิลกับออมเล็ต ว่าจะเอาไหนดี
อ๋อ
you ว่าไง
ออมเล็ตแล้วมันเออ
ออมเล็ตดีกว่าออมเล็ตดีกว่า
เผื่อนะออสซินได้ทานด้วย ก็ประมาณนี้นะคะแบบนะสองสามอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวรอสั่งนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้าน ร้านเขาก็กว้างนะ ข้างบน ประมาณนี้นะคะ
ดีนะ
นะคะทุกคนแล้วก็สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรออาหารมานะ แล้วเดี๋ยวเชียร์จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหน้าตาอาหารเป็นอย่างไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวรอชมกันค่ะ นี่ Daddy ก็สั่งเครื่องดื่มมานะคะ Daddy สั่งอะไรมาคะ
เป็น hotlatte
hotlatte นะคะนี่ ก็นะ
ก็โอเค
คอกาแฟนะคะ ก็ต้องจัดมา
เช้าเช้าต้องจัดหน่อย
เช้าเช้าคนนี้เป็นยังไง
นี่ก็
Hi อาทิตย์สวัสดีครับ <laughs> อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ สงสัยคุณชายจะหิวนะคะ เดี๋ยวอาหารก็มาแล้วนะคะ นี่เชมหิวมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก็น่าจะได้นะ เอ้ยแต่ของ you หรือเปล่าไม่รู้
เออ น่าจะได้แล้วค่ะทุกคน
ไม่แน่ใจว่าของ you อ่ะ
สูงเข้าไปสูงเข้าไป น่าจะใช่นะ เป็นแบบ eggbenedict นะคะ with fried chicken
มันมีอะไรอีกอันอ๋อไม่มีแซลมอนด้วย
ใช่ มันมี option ให้เลือกระหว่าง fried chicken กับแซลมอนนะแต่เชมเลือกเป็น fried chicken นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ใช่ไหมอ่ะ หรือว่าโต๊ะอื่นเขาก็สั่งกัน
เออต้องอื่นก็สั่งเออ ของคนอื่น
ไม่ใช่ของเรา
สั่งเหมือนกัน
เราก็ว่าทำไมเร็วจัง คิวยาว
อ๋ออ๋ออ๋อเป็น omeletoftheday
อ๋อ มาแล้วค่ะทุกคน Here here Thank you. มาแล้วค่ะทุกคน นี่ของ Daddy
ไหนน่ากินนะ
ออมเล็ตนะคะ และอันนี้ก็ของ Mommy นี่
น่ากินดีนะ
เป็น eggbenedict นะคะ with fried chicken นี่น่าทานมาก ๆ เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ นี่ ก็เป็น fried chicken ชิ้นใหญ่มากทุกคน แล้วก็เป็น egg นะคะ ก็อร่อยค่ะ
Yeah.
คือขนมปังมันจะเป็นเหมือนแบบขนมปังแบบ butter cake อ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบว่าขนมปังกรอบอะไรอย่างนั้นนะคะ อร่อยค่ะ
Thank you.
อร่อยค่ะ อ่าของ Daddy นะคะ
เป็นออมเล็ต
อันนี้ไส้อะไรคะ เป็นเป็น beef ป่ะ
ไม่รู้น่าจะ น่าจะเป็นหมูอะไรสักอย่าง
หมูเหรอ อืม
อร่อย
รสชาติดี แต่ชะเอมว่าไม่น่าจะกินหมดนะคะจานนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะ
ก็เยอะ
เนอะ
เดี๋ยวช่วยแจม ไอ้เออ
อ่ะแค่นี้พอแค่นี้พอ ชิม แต่น่าจะมีเครื่องเทศแต่แสบคอมากเลย
เหมือนมีเหมือนมีผักดองเหรอ
อืม ไม่ให้ดูเนี่ย อันนี้เป็นขนมปังนะคะที่มากับ นะ เดี๋ยวยังไงเชมกับเอาขอไปทานกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
โอเค Go dancing.
Can you show your dance? ตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวนะ รอเช็คนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาร้านขนมหวานทานกันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้นะคะ พวกเราจะไปทานร้านอะไรนะคะ โอเคค่ะทุกคนทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะโหแดดร้อนสุดๆทุกคนนะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ร้านขนมหวานค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะ ร้านขนมหวานวันนี้นะคะนี่ จะเป็นนะคะอยู่ที่ shopping mall ของ Golden Sky นะคะ มาถึงแล้วนะคะร้าน Sweet Talk นะคะนี่ก็เป็นแบบเมนูที่เขามีนะ ตอนนี้คือแบบว่าไม่มีที่นั่งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะเออฟินนั่งชิลไปก่อนนะครับนี่คือตอนนี้แบบคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอามาดูเมนูกันดีกว่า ที่เล็งๆไว้นะคะ คุณสามีเล็งอะไรไว้เนี่ย mango นะนี่อันนี้ mango black sticky rice with snowice นะคะ
Uh, mango black sticky rice, no ice. Mango is fresh, right? It's fresh mango, right? Okay.
โอเค we almost done okay <laughs> เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ มานั่งด้านนอกนะนี่ แล้วก็เมนูนะคะ ก็มีอะไรบ้างคะคุณสามี
Uh, bubble milk tea.
Bubble Milk Tea นะคะ with boba นะคะ แล้วก็นี่นะคะเป็น Black Sticky Rice
Black sticky rice.
with Mango Snow Ice นะคะโหนี่ น่าทานมาก ๆ เลยนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยเนาะเออ อันนี้เป็น fresh mango เลยนะคะ โห คิดถึงเมืองไทยมากทุกคนแล้วนะ ก็เป็นแบบ black sticky rice นะ แล้วก็เหมือนมี มีเผือกด้วยนะทุกคนเนี่ย มีเผือกกับข้าวโพดนะคะ โหย น่าทานมาก ร้านนี้ก็ถือว่าฮอตจริงๆนะเนี่ย คนก็แบบเข้าออกตลอดเลยนะคะ
Thank you.
นี่ของชะเอมมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองดูนะคะ เป็น Snow Ice กับ
The ice.
Herbal Jelly อืม อร่อยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย Snow Ice เขาอร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
อืม
ใช่
Snow Ice อร่อยมาก หวานนมเขาหวานมากอะทุกคน อืมสดชื่นเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนะร้อยสิบองศา เดี๋ยวให้เอ็มขอกินข้าวเหนียวมั้ง
อืม
เอามะม่วงก่อนนะ
มะม่วงเหรอ
อืม
อ่ะ
อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวก็หวานอร่อยมาก
ใช่มะม่วง
อร่อยเลยอ่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ ก็ทานเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โหอิ่มมากๆเลย คือร้านนี้นี่สุดยอดเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ Sweet Talk นะ ถ้าใครแวะมาเวกัสก็ลองมาชิมกันได้นะคะ อยู่ตรง Spring Mountain เนี่ยแหละนะคะ เป็นย่านแบบ Asian เนาะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ของชะเอมนะคะ ก็อย่าลืมช่วยชะเอมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของชะเอมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมช่วย subscribe เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะให้ชะเอมพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็สามารถ leave comment มาคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้ชะเอมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย